ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบา พอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราตั้งแต่ใบหน้าศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลายอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของ ร่างกายเราเกร็งหรือตึงนะจ๊ะผ่อนคลายแล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสอะไรกังวลในทุกสิ่ง ทำตัวประหนึ่งว่าอยู่คนเดียวในโลกไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของอยู่คนเดียวอย่างไรกงังวลไรเครื่องพันธนาการของชีวิตแล้วก็รวรวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับทินเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยจำง,ง่ายว่าอยู่บริเวณกลางทองให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ส้างบารมีเลื่อยมาเลยนับพบนับชาไม่ท้วนไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางหรือบุญใหญ่ทุกทุกบุญแล้วก็มาถึงวันนี้ นึกถึงบุญดังกล่าวทั้งหมดมรรวมเป็นดวงบุญใสๆอยู่ในกลางทองของเราปิที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงบุญใสๆ เหมือนกับเพชดที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ ใสเกินใสสว่างคืนความสว่างดวงบุญนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันนี้และในอนาคตทุกพบทุกชาติตราบกระทั่ง ถึงที่สุดเองทำที่จะทำให้เราสมบูรณ์ได้วยลูกสมบัติทรัพสมบัติคุณสมบัติลาบพระจารเสริญสุขได้รลุมรรุนิพานวิชาธรรมกายแล้วก็ให้นึกถึงบุญนี้นะ อย่างอ่อนโยนแผ่วเบาละมุนละไมนึกอย่างอ่อนโยนนุ่มนวลละมุนละไมเดี๋ยวดวงบุญใสใสก็จะปรากฏชัด ขึ้นมาให้เราเห็นเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปบ้างอย่างกระทานหันบ้างจะเป็นดวงใสๆคล้ายกับดวงแก้วหรือดวงรําอื่นๆนั่นแหละต่างจะว่าภายในมีแต่บุญญยลิกบุญยธาตุ ที่จะเป็นเครื่องสนับสนุนหรือบรรดาลให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตดังกล่าวนั่นแหละให้ลูกทุกคนนึกถึงอย่างแผ่วเบาสบายต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ถึงกับจะต้องระวังจนเกินไปแคบระคองใจของเราให้อยู่กับดวงบุญนี้เท่านั้นแบบประคับประคองไปแต่ไม่ใช่ละมัดระวังจนเกินไปกระทั่งกลายเป็นความตึงเกร็งหรือเครียด ดังค่อยๆนึกไปเรื่อยๆดวงบุญนี้แหละจะทำให้ใจของเราที่นึกถึงแล้วเนี่ยมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตจะดึงโดยดี่บุญเก่าหรือบุญใหม่มารวม และก็นำให้เราเข้าไปถึงธรรมภายในกระทั่งถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก่อนเดื่อไปเรื่อยๆพระคองใจียบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมา อรหังสัมมาอรหังให้สัมมาอรหัง,หมมงดังออกมาจากกลางทองของเรานะจ๊ะอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายไม่ขาดตอนเลยดังเอาไวอย่างสม,ม่ำเสมอใจเราก็ เ็ตั้งตรึกนึกถึงดวงบไซไซุญใสใสยุดอยู่ในกลางดวงใสใสกลางดวงบุญนี้นะจ๊ะและ้ค่อยๆประคองไปสิ่งที่เราทำนี้เป็นหลักของชีวิตทีเดียว เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เราจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าจะทำให้เราปลอดภัยในชีวิตได้เพราะภัยจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาเลยไม่ว่าภัยพาน ัยจากดินอากาศฟ้าภายจากโรคภัยใครเจ็บธ้บัตฏิภัยเป็นต้นรชีวิตที่ผ่านมานั้นเราเหมือนมีระเบิดเวลาติดอยู่ในตัวทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ประมาท ต้องมีความพร้อมเสมอสำหรับการไปเชิญทุกสิ่งไม่ว่าภัยอะไรว่าเราอยู่ในบุญนี้เนี่ยก็จะทำให้เราปลอดจากภัยหรือประสบภัยก็เอาตัวรอดได้และที่สำคัญจะทำให้เราก็ถึงสิ่งที่เราปรารถนาแล้วแหละ ที่เราสแสวงหายอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เนิ้นไปเรื่อยๆให้เคยชินให้ติดเป็นนิสัยเลยจนกระทั่งใจหยุดนิ่งถูกส่วนถึงในระดับที่เรามองเห็นได้คือเลยความนึกคิดไป แล้วไปเป็นความเห็นเห็นแจ้งขึ้นมาเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นแล้วซึ่งจะทำให้เรามีความสุขมากมีปิติมีความเบิกบานอยู่ในตัวและก็มีความเป็นใหญ่ในตัวไม่มีความรู้สึกกองเราได้ จะมีความเป็นใหญ่อยู่ในตัวอิ่มอยู่ในตัวเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวไม่ขาดไม่เกินมันจะพอดีพอดีดวงบุญใสใสนี้นะจ๊ะให้ลูกทุกคนเลิกไปเรื่อยๆอยหญ่สบายสบาย ให้ค่อยนื้อไปนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายนึกอย่างอ่อนโยนละมุนละไมไม่เห็นก็ไม่เป็นไรขอให้ใจหยุดนิ่งเป็นพอแล้ว เดี๋ยวก็จะเห็นขึ้นมาเองจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นต้องฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลยเพราะเราจะต้องใช้อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิตเดี๋ยวเฉพาะตอนสึกจริงพบนั่นแหละไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเราช่วยตัวเองดังนั้นจึงทำแทนกันไม่ได้ของใครก็ของคนนั้นในช่วงศึกริงพบสิ่งที่เราทำสม่ำเสมอเป็นอจินตร,รมฝ่ายกุศลธรรมเนี่ยก็จะมาส่งผลสรุป,ปรวมในตอนนั้น จะดึงดูดใหเห็นในภาพดีๆีทจะทำให้ใจเราใสกคตินิมิตสวา่างนี่คือหลักของชีวิตทีเดียวแหละที่สำคัญจะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ จะเปลี่ยนแปลงความไม่รู้ก็ปเป็นความรู้แจ้งได้จากอาวิชชามาเป็นวิชานี่แหละแล้วค่อยๆนึกไปย่อนใจของเราไปมมเบาแล้วค่อยหยุดใจนิ่งนุง่มเบาสบาย ผ่อนคลายไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรเห็นชัดก็ให้เฉยๆยม่จะไปเลิงโลดใจให้ทำใจเป็นปกติไม่ว่าจะมีภาพเกิดขึ้นหรือว่าไม่มีภาพก็ตาม อย่าลืมหยุดเป็นตัวสำเร็จนี่เป็นถ้อยคำอันประเสริฐของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทังปูงได้กล่าวเอาไว้เห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรให้ใจหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบายผ่อนคลายไปพร้มพรอมๆไปอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะแล้วก็มันทำให้สม่ำเสมอทุกวันอย่าให้ขาดเลยแม้จะเพียงวันเดียว ราะความตายไม่มีนิมิตหมายอีกทั้งจะทำให้เรามีความคล่องชำนาญในการที่จะหยุดใจอยู่ที่ตรงเนี้ตรงตำแหน่งที่ถูกต้องตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่พระสมมาสมุทธเจ้าของเราใช้เวลายาวนานถึงยี่สิบประสงค์ไข แสนมหากับจึงจะมาถึงณจุดตรงนี้ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่ํำให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ตำนหนึ่งใช้เวลายาวนานลองผิดลองถูกไม่ยาวสั่งสมบุญบรมีก็มา อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอต้องใช้เวลาถึงอย่างน้อยยี่สิบประสงค์ไกแสนมหากับจึงจะมาถึงจุดตรงนี้แหละในตาแหน่งที่ถูกต้องเราเป็นนักเรียนเป็นสาวกของพระองค์นั้นไม่ต้องไปค้น,คน แค่ควา้าเท่านั้นแหละแล้วก็ประกอบความเพียรใ้สม่ำเสมอไม่ช้าก็จะทำได้ทำเป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะบางพระองค์ใช้เวลาถึงสี่สิบะส์ไขแสนมหากรัเจงยํามาถึงจุดตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ดนี้บางพระองค์กับแปดสิประสงค์ขายแสนมหากับในกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เพราะนั้นลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่สั่งสมมาดีมายาวนานมาถึงก็รู้จักตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นที่เราเทิดทูนบูชา บุคคลผู้แนะนำให้เรามาถึงตำแหน่งนี้แหละจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องการที่เราบูชาบุคคลที่แนะนำของเราตรงนี้แหละให้มีปัสมมอสมบเช้าพอรหรันนัก,กาลาสุทธวิเดวคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมณีสดจันทสัวโร ผู้คนผมพิชาธรรมกายนี่แหละเพราะถ้าใจไม่หยุดอยู่ตรงนี้ก็ไม่บรรลุมรรคผลนิพพานเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัวและจะไม่รู้จักไม่เฉลียวใจว่าในตัวมีพระธรรมกายมีพระรัตนตรัยอยู่ภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งเทเลลึอกอันสูงสุดอย่างเดียวตำแหน่งตรงนี้จึงสำคัญอย่าพลาดโอกาสในการหยุดใจมาอยู่ณนะตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอย่าพลาดโอกาสแม้แต่เพียงวันเดียว ตรงนี้แหละฐานที่เจ็ดตรงนี้สิ่งอื่นเป็นเรื่องสำคัญลองลงมาและบางเรื่องเราก็ให้ความสำคัญในสิ่งที่ไม่สำคัญเลยเช่นสนุกสนามเพลิดเพลินหรือให้ความสำคัญต่อสิ่งที่มีโทษหรืยซ้ำอบายมุกบงังน้ำเมาบางังเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเสียเวลาไปอีกแล้ว,วตรงนี้ท่านนั้นแสงสว่างจึงจะส่องทางชีวิตให้เราเดินได้ถูกต้องได้สว่างที่อื่นยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ถูกต้องในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีตำแหน่งที่ถูกต้องตรงฐานที่เจ็ดเหนือจุดตัดของกกาบาททั้งสองขึ้นมาสองนิ้วมือเหนือสะดือสองนิ้วนันแหละตรงนี้สำคัญนะลูกนะตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เราฝึกใจไปหยุดนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายอ่อนคลายนึกถึงโดมบุญดังกล่าวแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ